จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการ ทำแปลง ปลูกผักโดยกางมุ้งนะครับ เพื่อป้องกันแมลง นี่ครับ เรามาดูผลงานกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีแมลงรบกวนเลย เพราะเราป้องกันไว้อย่างดีไม่มีแมลงมากิน แถมพืชงามเลย เพราะว่าเรา เลือกที่ปลูกผักที่ แมลงมันชอบกัดกิน เราก็เอามาปลูกในแปลงที่มีมุ้งซะ อันไหนที่แมลงมัน ไม่ค่อยรบกวนเราก็ปลูกในที่แจ้ง เราค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป งามซะด้วย เนี่ยพอได้เก็บ ได้แล้วเนี่ย ไม่มีรอย แมลงกัดเลย เพราะว่า บางครั้งเนี่ยถ้าเราไปปลูกเนี่ยโอ้ย แมลงมันกัด กินเนี่ย แต่นี่พอกางมุ้งแล้วหมดสิทธิ์ เข้าไม่ได้ เราไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลง แต่ใช้ยาฆ่าแมลงมันก็จะเป็น อันตรายต่อสุขภาพ นะครับ ได้ผลดี ขอบคุณนะครับที่มารับชม ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ